สวัสดียามเย็นครับวันนี้จะส่งยอดมันครับส่งยอดมันไปให้กับสมาชิกที่ต้องการ แล้ววันนี้ครับมีรถมารับถึงที่ ไม่ใช่ไปรษณีย์ไทย แต่เป็นบริษัทขนส่งเอกชนครับเป็นแฟลตครับผมนี่มารับถึงที่เลย นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคีย์ข้อมูลนะครับคีย์ข้อมูลเสร็จแล้วนี่เป็นช่างเนาะ
ครับอันนี้เครื่องชั่งครับ
ลองลอง test ให้ดูนะครับเอายกยกขึ้นมาปั๊บนี่ครับชั่งน้ำหนักอ่าก็จะเป็นดิจิตอลนะอย่างเช่นอันนี้ก็คือ
สองจุดสองศูนย์ครับสองกิโล
สองกิโลสองขีดโดยประมาณนะครับถัดจากนั้นมันก็จะลิงก์กับโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็จะเป็นตัวประมวลผล พอประมวลผลเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็คือ
เครื่องปริ้นครับ
ตัวที่ปริ้นใบเสร็จโอ้สะดวกนะครับนี่ผมอยู่ที่บ้านผมก็ขายของได้ อนาคตนะครับโลจิสติกเป็นเรื่องที่สำคัญครับการขายของไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องไปส่งไปอะไรละนี่ครับสะดวกสบายมากเลย นะครับแบบนี้มีคิดเพิ่มไหมครับ
ไหนครับไม่ครับไม่ไม่เพิ่มครับ
ยังมา ราคาเท่าเดิมเหมือนกับที่ไปส่งที่ที่ตัวอำเภอใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นไงโอเคสบายเลยนะครับเราจะประหยัดในเรื่องของการที่จะเดินทางไปส่งนะครับแล้วก็นี่ใบเสร็จมาแล้วครับ
ครับ
พิมพ์ใบมาแล้วคล้ายๆกับพวกในเรื่องของค่าไฟที่เขามาจดมิเตอร์นะครับแบบนี้
ใช่ครับ
พอเสร็จแล้วใบเสร็จตัวนี้ไอรายละเอียดในการจัดส่งก็จะส่งไปที่หมายเลขโทรศัพท์เนาะ
ครับ
โอ้เป็นแบบนั้นไหมเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์อันนี้คือตัวอย่างครับนี่เสร็จแล้วหนึ่งกล่อง กล่องที่สองก็ประมาณนี้นะครับทุกๆที่ถามว่าทำแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับของบริษัทแฟลชทำได้ทุกที่ครับ
โอ้ทำได้ทุกที่เลย
มันมีแอปของแฟลชด้วยครับ
มีแอปของแฟลชด้วย
ครับถ้าโหลดแล้วก็มันจะมีแอปที่กดเรียกพนักงานเลยครับ
อ๋อแสดงว่าทุกคนที่ ขายของเล็กๆน้อยๆที่บ้านก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปส่งแล้ว
ครับ ครับ
มีทุกหมู่บ้านมีทุกตำบล
ครับ
อ่าวิธีการคือโหลดแอปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าโหลดแอปมานะครับผมวันนี้ผมส่งยอดมันให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่ต้องการเห็นไหมครับมารับถึงที่เลย พอบ้านผมนี่จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณยี่สิบกิโลครับวันนี้เจ้าหน้าที่แฟลตนี่ครับมาบริการถึงที่เลย นะครับทุกๆบ้านนะครับสามารถที่จะทำได้เพียงแค่ท่านโหลดแอปแฟลตเข้ามาแล้วแต่ละจุดเขาจะมี แต่ละตำบลจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่างผมวิ่งสายเทพรักษาดมก็เทพรักษาสายเทพรักษาผมก็จะวิ่งรับได้
อ่า สองตำบลใช่ไหมครับอ่าหนึ่งคนอันนี้คือ
ครับ อย่างอย่างส่งเสร็จผมก็ไล่รับกลับอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าส่งเสร็จคือประมาณว่าทั้งส่ง
ครับ
ทั้งส่ง
ครับทั้งส่งทั้งรับได้เลยครับ
ทั้งรับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับใช่ในกรณีที่ตอนเย็นนี่ส่งถึงเวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนเย็น ตอนเย็นเหรอครับถ้าส่งเหรอครับ
ใช่ครับอย่างเช่นผมจะส่งของนี่ถึงถึงกี่โมงครับ
อ๋อตัดรอบห้าโมงครึ่งครับ
ห้าโมงครึ่ง
ครับ
อ๋อถ้าถ้าไม่ทันก็ไปส่งถึงที่บ้านก็ได้ถ้าขออย่างเช่นวันผมก็เคยไปส่งที่บ้านนะครับก็โทรถามว่าบ้านอยู่ตรงไหนก็ไปส่งได้อันนั้นคือ
ครับต้องอันนั้นต้องตัดเป็นรอบของอีกวันครับ
อ่าอันนั้นก็จะตัดเป็นรอบของอีกวันหนึ่งนะครับมันก็ประมาณนี้ครับมันก็ค่อนข้างจะสะดวกดีสำหรับคนที่ต้องการที่จะส่งสินค้านี่ครับ คีย์ชื่อที่อยู่ผู้รับถัดจากนั้นนะครับ อ่าก็จะมีการชั่งน้ำหนักเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ปริ้นใบเสร็จออกมานะครับก็จะเป็นกล่องพัสดุพร้อมส่งครับแบบนี้นี่ครับโอเคเลยทีเดียว นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางแฟลตอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับและสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ ยังทำงานครับกำลังคีย์ข้อมูลอยู่